สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ มีประเด็นอะไรมาพูดถึงกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ มากันที่เรื่องราวเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของอารันเชลเลอร์นะครับ ก็เป็นตำนานนักเตะนะฮะหรือว่าตำนานกองหน้าในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละนะครับ หรือว่าทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ ก็ได้ออกมาการันตีครับว่าอนาคตของเมสันกรีนวูดเนี่ยนะครับจะไปได้ไกลนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็น กองหน้าระดับท็อปของวงการฟุตบอลได้อย่างแน่นอนนะครับในมุมมองของเขานะครับ โดยรวมเนี่ยเชอเรอร์ให้สัมภาษณ์อย่างไรกันบ้าง เชอเรอร์บอกว่า สำหรับดาวรุ่งรายนี้มีศักยภาพที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยขอซูฮกเรื่องของพละกำลังของเมสันกรีนวูดว่ายิงแรงนะครับ ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวากดทีเนี่ยก็แทบจะ เข้าไปแบบเกือบทุกประตูเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ยิงเนี่ยยิงรุนแรงนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟยากนะครับนะทำให้ป้องกันก็อาจจะมีการปัดไม่ดีบ้าง หรือว่า ยิงเสียบคานไปบ้างนะฮะที่เราได้เห็นกันนั่นแหละนะครับ ก็มีการกล่าวชมจังหวะการยิงด้วย นะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเชลเลอร์มองนะครับว่าอีกสักประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีเนี่ยเชื่อกันว่าทางเมสันกรีนวูดเนี่ยจะมีโอกาส ในเรื่องของการพังประตูสร้างสถิติ ที่สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนใหม่ได้นะครับ ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ครับว่าโดยรวมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เพราะว่าระหว่างระหว่างทางของเมสันกรีนวูดเนี่ยในฐานะเป็นนักเตะอาชีพเนี่ยคือมันต้องผ่านอะไรอีกเยอะครับ แต่ว่าทรงเนี่ยมันดูดีอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ วัยเพียงแค่ สิบแปด ปีมันก็ต้องมีการพัฒนากันต่อไป หรืออาจจะตกหล่นกันไปนะครับหายเงียบไปก็ได้นะครับ แต่ ตามทรงเนี่ยที่อลันเชลเลอร์มองมาเนี่ยก็คือไปได้ไกลนะครับเพราะว่ามีในเรื่องของการจบสกอร์ที่คมนะครับ เพียงแต่ว่าในอนาคตต้องจบให้คมกว่านี้ทำได้ดีกว่าทำได้ดีกว่านี้นะฮะคือตอนนี้ทำดีแล้วแต่ว่าอยากให้ทำดีกว่านี้นะครับในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มพละกำลังกล้ามเนื้อนะครับทางด้านกายภาพให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็น่าจะ perfect กันไปนะครับโอเค นี่คือสิ่งที่อลันเชลเลอร์เนี่ย ได้ออกมากล่าวชม เมสันกรีนวูดนะครับกองหน้าดาวรุ่งของแมนยูนั่นเอง ซึ่ง ต้องบอกว่าเชลเลอร์เนี่ยไม่ได้วิเคราะห์เกี่ยวกับกรีนวูดครั้งแรกนะ จริงๆให้สัมภาษณ์แบบนี้มาประมาณ สองถึงสาม รอบได้แล้วนะครับ ก็เหมือนกับชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับนะตอนมานักเตะหลายคนก็ชอบเมสันกรีนวูดเยอะนะฮะ ก็ไปตามดูตามรับฟังเรื่องของบทสัมภาษณ์กันได้เพิ่มเติมนะครับของกูรูท่านอื่นนะครับ ก็ อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่อลันเชลเลอร์ก็พอนะครับ เรื่องราวต่อไปครับมีอะไรมาสรุปกันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องราวของเมสันกรีนวูดอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งอันนี้เป็นของโอเล่เลยนะครับโซชาก็ได้ออกมากล่าวชมเมสันกรีนวูดเช่นเดียวกันนะครับว่ากองหน้าดาวรุ่งรายนี้ ยิ่งได้รับโอกาสยิ่งดีขึ้น แบบเรื่อยๆนะครับดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ล่าสุดก็กดประตูทำให้ทีมเนี่ยแบ่งแต้มกับทางเวสต์แฮมได้ด้วยนะครับนะนั่นคือคำชมของโอเล่หลังจากจบเกมนะฮะโอเล่ก็มีการกล่าวชมบ่อยครั้งอ่ะ แล้วก็ว่ากันว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่านะครับในช่วงซัมเมอร์เพราะว่ามันมีการตีข่าวมาว่าตอนเนี้ยความคิดของโซชาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีการให้โอกาสเมสันกรีนวูดแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทำได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะไปซื้อตัวริมเส้นฝั่งขวามาอาจจะไม่ต้องเป็นตัวท็อปๆก็ได้เพราะว่าอยากให้โอกาสเมสันกรีนวูดมากขึ้นกว่านี้ในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดว่า เราไปทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์ เข้ามาเนี่ย ในเรื่องของตำแหน่งเมสันกรีนวูดเนี่ยที่เป็นริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสลดน้อยลงไปเพราะว่าจะต้องให้โอกาสซูเปอร์สตาร์รายใหม่ก่อนนะครับนะน่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะนั่นคือกระแสข่าวที่เล่นกันออกมาแต่ว่าไม่แน่หรอกครับผมยังมองว่าตัวริมเส้นยังต้องเพิ่มเติมอีกนั่นแหละแต่ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นใครเท่านั้นเองแต่ว่าตอนนี้มีกระแสคนเดียวก็คือจาดอนซานโชนั่นแหละนะครับที่มีกระแสอย่างหนักนะครับก็ติดตามมาดูนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพกันหน่อยนะครับมีการไปเปรยกันออกมาจากเอ็ดวูดเบิร์ดนะครับ เอ็ดวูดเบิร์ดเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดล่าสุดนะครับก็ ช่วงหลังเนี่ยหลังจาก restart กลับมาเนี่ยนะฮะหลังจากโควิดเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าเอ็ดวูดเบิร์ดเนี่ยมาย้ำเรื่องนี้หลายรอบซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกระแสหรือเปล่าว่าแมนยูไม่มีเงินจริงๆหรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่มันก็คิดกันได้เพราะว่า สโมสรทุกๆสโมสรในโลกฟุตบอลที่มีผลกระทบเกี่ยวกับโควิดเนี่ยเงินไม่มีจริงๆนะครับ แมนยูก็โดนนะครับเพียงแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีการย้ำล่าสุดนะครับว่าเราเนี่ยถือว่าโชคดีสโมสรเราเนี่ยถือว่าโชคดีที่มีธุรกิจ ทางด้านฟุตบอลเนี่ยที่แบบมั่นคงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ในช่วงของโควิด สิบเก้า มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบไม่มีเงินเลยนะครับอาจจะมีเงินหายไปเยอะพอสมควรแต่ก็ยังถือว่ามีเงินใช้ในแบบระยะยาวกันได้ทรงตัวได้ไม่ได้เป๋ซะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับก็อยู่ยืนหยัดได้สักประมาณตอนเนี้ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นมากกว่า นะครับนั่นคือสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยหมายถึงนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของซัมเมอร์หรือว่า หลังจากเนี้ย ถ้าพูดเกี่ยวกับในเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยอาจจะต้องดำเนินการแบบระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับเพราะว่าสถานะการเงินมันไม่ค่อยคล่องนะครับเราใช้เงินแต่ละเม็ดเงินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากทีเนี้ยพอบทสัมภาษณ์มาแบบเนี้ยหลายๆสื่อในอังกฤษก็มองกันเลยครับว่า หรือว่ามันจะเป็นการย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ย อย่างที่แฟนบอลคาดหวังว่าแมนยูต้องทุ่มซื้อ สามถึงสี่ รายซูเปอร์สตาร์สัก หนึ่งถึงสอง รายหรือว่า สาม รายเนี่ยเข้ามาอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าสโมสรมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินต้องระมัดระวังกันนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปมันมีหลายๆกระแสบางกระแสก็มองว่ามันเป็นแท็กติกในเรื่องของการซื้อขายของทางเอ็ดวูดเวิร์ดหรือเปล่านะครับนะเป็นการแบบว่าให้สัมภาษณ์เป็นการปั่นกระแสหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมก็อยากแนะนำอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเตรียมใจไว้หน่อยก็ดีนะครับบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ในเรื่องของการที่เราไม่มีงบไปซื้อนักเตะในระดับแบบเก้าสิบล้านปอนด์หนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างเช่นอย่างเช่นดีลของเจดอนซานโชอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามหมายถึงนะนะครับก็รอติดตามกันนะครับไม่แน่เหมือนกันนะบางทีเราอาจจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอาจจะไม่เยอะแล้วก็ไปเน้นปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้นะครับมันก็เอาเงินมาสมทบทุนซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับอ่ะโอเคนะครับก็ รอติดตามกันนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนเรื่องราวต่อไปครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบทวิเคราะห์ของแกรี่เนวิลนะครับเนวิลเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำหลังเกมเช่นเดียวกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้อนักเตะเข้ามา สี่ถึงห้า รายเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะไป ประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าไปลุ้นแชมป์นู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับที่มีรายการหลายๆรายการให้ลุ้นเนี่ยนะครับก็คือต้องเสริมแน่นอนนะครับ เนวิลมองว่าแมนยูเนี่ยต้องเสริมทัพ สี่ถึงห้า รายนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเล่นไม่ดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมคิดว่าแมนยูเนี่ย จะดีพอกับการสู้แย่งแชมป์แต่ว่าต้องเสริมนะครับพวกเขาต้องเสริมเพื่อให้โอเล่เนี่ยมีในเรื่องของขุมกำลังที่มั่นคงแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีในเรื่องของขุมกำลังที่ยังไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับแต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยแมนยูในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มที่จะเสริมทัพถูกจุดแล้วมาถูกทิศทางแล้วแต่ว่ายังเพิ่มเติมไม่มากพอนะครับซื้อยังน้อยเกินไปนะฮะนั่นคือสิ่งที่เนวิลมองมาแล้วก็อยากให้สโมสรเนี่ยเน้นในเรื่องการเสริมทัพเข้ามาอีกนะครับเพื่อเอามาพัฒนาทีมนะครับถ้าเกิด ไม่ซื้อเข้ามามันก็อาจจะหมดลุ้นไปเลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับสองอันดับสามเนี่ย หรือว่าลุ้นแชมป์อะไรก็ตามแต่คือขอให้อยู่แบบบนๆของตารางคะแนนเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเสริมหลายคนครับเพื่อทำให้ทีมเนี่ยมีความมั่นคงกว่านี้นะครับอ่านี่คือสิ่งที่ เนวิลเขาวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าจำเป็นที่จะต้องเสริมครับเวลานี้นะครับเพราะว่าขุมกำลังภาพรวมสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมันเริ่มโอเคแต่ว่าตัวสำรองล่ะที่จะลงมาแก้ไขเกมหรือว่า ตัวสำรองที่มองว่าถ้าเกิดตัวจริงบาดเจ็บตัวสำรองจะลงมาทดแทนได้หรือเปล่านั่นก็คือสิ่งที่เราต้องมองด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนละนะฮะอย่างเช่นแรดฟอร์ดเจ็บอ่ะก็ต้องไปหากองหน้าเข้ามาใหม่นะครับคือไม่ใช่แบบว่าเกิดก่อนแล้วค่อยไปหาแทนว่าเราจะหาก่อน แล้วคอยไปเตรียมการเผื่อเอาไว้แบบนั้นนะมันน่าจะโอเคมากกว่านะครับเรื่องนี้เราแก้ไขไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของทั้งซีซั่นเนี่ยนะครับในเรื่องของการเอ่อแบบนักเตะล้าอย่างเงี้ยนะฮะในช่วงเกมที่ผ่านมานักเตะล้าก็จะเอาใครมาเปลี่ยนเกมแหละมันก็ไม่ไม่มีอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขโดยการซื้อหรืออาจจะมีการผลักดัน ดาวรุ่งชั้นดีขึ้นมาหรืออาจจะมีการปรับปรุงนักเตะที่มีอยู่ให้มันมีศักยภาพที่ดีขึ้นก็ได้นะครับก็หาวิธีกันเอานะครับแต่ว่าสิ่งที่เนวิลมองก็คือเสริมดีกว่าครับ นะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของเซอร์กิโอโรเมโรนะครับผู้รักษาประตูมือสองของทีมเรานะฮะล่าสุดครับมีรายงานจากสื่อที่ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสื่อใน อาร์เจนตินานะครับรายงานกันออกมาสื่อนี้ชื่อว่าไทซีสปอร์ตนะครับเขาบอกว่าเซอร์กิโอโรเมโรเนี่ยได้รับความสนใจจากลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเพราะว่าทางปีเอลซ่าเนี่ยผู้จัดการทีมของลีดส์ยูไนเต็ดที่เป็นคนสัญชาติอาร์เจนเช่นเดียวกันเนี่ยต้องการผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์ในอังกฤษในลีกสูงสุดของอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยมาเสริมเพิ่มเติมซึ่งประจวบเหมาะกับโรเมโรเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับเปียลซ่าก็เป็นคนสัญชาติเดียวกันก็เลยอาจจะมีการติดต่อแล้วก็ดึงตัวโรเมโรมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ลีดส์ยูไนเต็ดเลยนะครับ คือการย้ายมาของโรเมโรเนี่ยถ้าเกิดไปลีดเนี่ยจะไม่ใช่มือสองนะแต่จะเป็นมือหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของลีดกับแมนยูเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ที่แบบไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่ไงในเรื่องของการต่อสู้เวลาทำการแข่งขันกันเพราะฉะนั้นโรเมโรการย้ายไปลีดเนี่ยจะโอเคหรือเปล่าแล้วก็แฟนบอลก็ต้องมีการกดดันอย่างแน่นอนแหละนะครับจะโอเคไหมในเรื่องนั้นก็ต้องติดตามกันดูนะครับเพราะว่าตอนนี้อีกกระแสหนึ่งก็คือว่าโรเมโรเนี่ยอนาคตเนี่ยก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยเนื่องจากว่าดีเนลสันเนี่ยโซชาเตรียมเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็ต้องการเอามาเบียดกับเดคอาด้วยเพราะฉะนั้นโรเมโรก็สถานการณ์เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นมือสองหรือว่ามือสามหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็ต้องติดตามกันดูนะครับ แล้วก็เรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสนะครับล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันจากอินเตอร์มิลานนะครับยืนยันชัดเจนจากมารอต้าเลยนะครับเขายืนยันว่าตอนนี้ ทางอินเตอร์มิลานเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังแมนยูแล้วนะครับเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการขยายสัญญาการยืมตัวซานเชสออกไปอีกนะครับในช่วงโปรแกรมยูโรปาลีกนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเตะด้วยไงแต่ว่า คือสัญญาของซานเชสเนี่ยมันจะจบฤดูกาลนะครับหมายถึงว่าจบซีซั่นในลีกอิตาลีอ่ะคือซานเชสเนี่ยต้องกลับมาแล้วนะครับแต่ทีนี้มันยังมีโปรแกรมนอกลีกไงก็คือยูโรปาลีกอินเตอร์มิลานก็ยังแข่งอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอินเตอร์มิลานเนี่ยพยายามยืดสัญญานั้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดอินเตอร์เจอแมนยูนะครับในรอบลึกๆเนี่ยถ้าเกิดแบบ รอบลึกๆมาเจอกันนัด รอบรองหรือว่ารอบชิงเนี่ยสมมตินะ แล้วก็ อินเตอร์มิลานต้องการใช้ซานเชสเนี่ยถ้าเกิดในกรณีนั้นมันไม่ได้นะครับถ้าเอาซานเชสมาเจอกับแมนยูเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าแมนยูไม่ได้แบบว่าอนุมัติให้ทำเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละว่าจะมีการลงเอยอย่างไรนะครับแต่ว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ปล่อยให้ซานเชส ช่วยอินเตอร์มิลานไปก่อนนะครับ ในเรื่องของหลังจากจบแมตช์จริงๆจบซีซั่นสิ้นสุดฤดูกาลจริงๆโดยไม่มีโปรแกรมเนี่ยคอยมาว่ากันเกี่ยวกับอนาคตนะครับว่าจะอยู่กับแมนยูต่อไปหรือว่าจะย้ายทีมแบบถาวรแล้วนะครับก็โอเคประมาณนี้ครับ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่มาสรุปกันนะครับในเรื่องราวของสโมสร Manchester United นะครับเอามาฝากกันนะครับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ